อ้าวนี่ไงของกินดี เลย ไปสิฝั่งนู้นร้าน
นี่โลอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ดีจังเลยอุ้ย
เลยมาซื้อกุ้งกิน
มันแก้ว
ใช่หรือเปล่า
ใช่นี่ไงนี่ไง
นี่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  รีบมาแต่เช้าเพราะว่าไปถึงที่นู่นเร็วก็จะได้จอง สถานที่กางเต็นท์ก็เลยมาแวะร้านนี้ก่อนชื่อร้านเพชรกุ้งเผานะครับ เคยมาหลายครั้งแล้วมากินหลายครั้งแล้ว
เขานำเสนอข้างบนก็เลยไปนั่งข้างบน
โอ้โหเอาเอาไป ตามไป ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนี้ก่อน บรรยากาศนอกข้างๆร้านนะครับเป็นทุ่งนาหมดเลย อันนี้ เป็นที่พักของเจ้าของร้านนะ เมื่อก่อน สร้าง ไม่กี่ห้องตอนนี้ยาวถึงนู่นเลย <laughs> ยาวถึงนู่นเลย อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปคนที่มากินที่นี่ครับให้เด็กๆมานั่งถ่ายรูป ร้านเพชรกุ้งเผาอ่า นะครับ มีชิงช้าด้วยอ่า อาจจะ ทรุดโทรมไปบ้าง เดี๋ยวคงจะมีการปรับปรุง เร็วๆนี้เพราะว่าเจอทั้งแดดทั้งฝนนะครับก็ไม่ไหวเหมือนกัน อืมนี่ฮะ โอ้ นี่ครับ โอเค ไปรออาหารกันดีกว่าหิวแล้วโอเคเดี๋ยวรอเขาทำกุ้งเผาเป็นอาหารค่ำสำหรับเย็นนี้แล้วก็ข้าวผัดพริกแกงกุ้งสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้นะครับเรารอ แม่ครัวทำให้เรากิน กินกันครับกินกัน กุ้งตัวเบ้อเร่อ
อิ่มข้าวละ แต่ ด้วยคาเฟอีน
ใช่
ฟ้าไม่สดใสหรอกนะ แต่จะไปใช่ไหม
ที่พักผ่อน
เติมพลังก่อนชาร์จพลังก่อน โลแบตมาก แบตเหลือขีดเดียวอ่ะ
วันนี้ฟ้าสดใสเว้ย
ไม่ใสเท่าไหร่นะเพราะมันก็มีเมฆ
แต่ที่ แต่ที่ราชบุรีเราไม่รู้
มันก็มีเมฆอยู่ เดี๋ยวมันก็ก่อเนี่ย เพราะว่าเมฆมันไม่ได้เป็นเมฆสีขาวจั๊วะ มันเป็นเมฆที่มีเป็นฝนแต่ว่าไม่ไม่ทึบ
<laughs> มีหลักการมีหลักการ
เนี่ย เป็นมันเป็นเกรย์แบบสีเทาอ่อนอ่ะ แต่ถ้าเมฆที่ไม่มีฝนก็คือเมฆสีขาวจั๊วะอันเนี้ย
อ๋อ
พร้อมที่จะก่อตัวได้ตลอด
นี่เป็นไงครับหลักการแน่นหมด
เด็กวิทย์ไงเด็กวิทย์เด็กวิทย์
เด็กวิทย์แน่น ดูกันครับดูกันดูกัน
<coughs> มันตกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะตกในปริมาณขนาดไหน
ตกแล้วตาม
ตกทั่วฟ้าทั่วประเทศแหละ
ทั่วฟ้าดินสลาย
ซึ่งเราก็เตรียมมารับมือ แต่ก็จะมีคนลืมค่ะ ลืมเสาเสริมทัพเสาแดงในตำนาน
อยู่เอาอยู่
เสาแดงในตำนานที่ทุกคนก็รู้จัก
หลายครั้งหลายคราที่เรารู้สึกว่าชีวิตต้องการอะไรบางอย่างเพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ หลังจากตรากตรำความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันแทบทุกวัน ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการบางสิ่งบางอย่างมาปลดปล่อยสิ่งที่พันธนาการทั้งในแง่ของความคิด ความรู้สึกและร่างกาย นั่นคือการได้เดินทางไปชาร์จพลังชีวิตที่ไหนสักแห่ง สำหรับเราครั้งนี้สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีใกล้กรุงเทพก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งมีธรรมชาติที่สมบูรณ์และสวยงาม พร้อมคอยเยียวยาจิตใจได้เต็มที่ เข้าไปอ่านหลายรีวิวต่างบอกกันว่าที่นี่สงบ สวยงาม มีลำธารให้นอนเล่นแช่น้ำได้ทั้งวัน หนึ่งในลานกางเต็นท์ที่เราเลือกนั้นก็คือ The Camp ตะนาวศรี มีคาเฟ่ให้เข้าไปนั่งชิลๆ ชิมกาแฟ เค้ก และไอศกรีมอร่อยๆ ให้ลิ้มรสกัน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบ ทั้งอ่างล้างจาน จุดพ่วงสายไฟ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเต็มทุกพื้นที่ เรียกได้ว่าแทบจะทะลุหน้าจอออกมากันเลยทีเดียว การเดินทางก็แสนง่าย รถเข้าถึง ยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปพักได้อีกด้วย ถ้าไม่อยากเป็นสายขนทั้งเตาแก๊สจานชาม ไม่อยากทำกับข้าว ไม่ต้องกลัวอดครับ มีทั้งร้านอาหารตามสั่ง ร้านขายของชำ ปั๊มน้ำมัน แค่ขนเต็นท์และเครื่องนอนก็ไม่ลำบากแล้ว ไม่อยากนอนเต็นท์ก็มีบ้านพักให้เช่า เปิดดูใน Google เขาก็ว่ากันอย่างนั้น ก็ต้องติดตามช่องเรา สุขใดเล่าเท่าได้เที่ยว เดินทางไปชมพร้อมกันกับเราจนถึงที่กันเลยครับ
หรือว่าเป็นสำนวนทาง อี เซเว่น ของคนรีวิว
โอ้คงเห็นคงมีแหละจุ๊บเอ้ยเนี่ย
ฮะ
ไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดิ
ไปเข้าเมืองกันดีกว่าไหม
แต่มันต้อง มีร้านขายของนะพี่
หรือว่า หรือหรือว่าเราไป กางเต็นท์แล้วค่อยออกมาซื้อ
เดี๋ยวนะตุ๊กดูในแผนที่แป๊บเดียว ร้านค้า
นู่น
ไม่ใช่ ป้ายประกาศอะไรสักอย่าง จะไปดูก่อนไหมล่ะว่ามีร้านค้าไหม
ครับเลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวขวานี่เลยเหรอที่พัก
เออก็มันบอกเลี้ยวขวาไง
ก็ก็จะชวนไปดูร้านค้าตรงนั้นไง
ไง เนี่ยเซเว่น เห็นป่ะ
อ่า
อ่าไปเซเว่นก่อน เดี๋ยวเราไปแวะซื้อของที่เซเว่นกันก่อนนะ
อ่า เราไม่ได้โกหก
เราไม่โกหกเว้ย
สาขาตะนาวศรี
โอ้โอเคเดี๋ยวแวะ สาขาสาสาขาตะนาวศรีมีปั๊มน้ำมันด้วยเนี่ย ไม่อดตายแล้วก็ น้ำมันมีให้เติมได้ตลอด จอดแม่งนะ ไปกันต่อครับ ซื้อของเรียบร้อย โครงการป่าเฉลิมพระเกียรติยี่สิบสองกิโล โรงเรียนฝึกควาย เราก็เลี้ยวขวา อ๋อไปที่เดียวกันแน่เลย ร้านค้าอะไรเดี๋ยวนี้เยอะแยะ
แหมพอเห็นนี่เยอะแยะขึ้นมาทันทีเลยนะ ตอนเลี้ยวเข้ามา
เราก็หวังหวังเซเว่นที่เขาบอก
ก็ได้เจอแล้วไง
อ่าถึงแล้วนะครับ The Camp ตะนาวศรี
ไปเช็คอินที่คาเฟ่ก่อน
โอเค
จุดลงทะเบียน
มีรถจอดอยู่สี่ห้าคัน แถวคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อน
น่ารัก
แคมป์น่ารักดีแล้วครับนี่
เขาจอดในร่มกันหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ต้องจอดตรงนี้แหละ
เอานะครับนี่เดี๋ยวแคมป์
เอ้ย
ไปเราไปลงทะเบียนกัน
จองร้านไว้สองท่านชื่อจุ๋มค่ะ
มีมาจำมาไหมคะ
ยังไม่ได้
มาจำเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยลืมเอา
มาแค่สองท่านนะคะ
ค่ะ
นี่คือคาเฟ่นะครับ
ค่ะ
โอ้สวยงาม
หกกอไก่รอเรือ เอ้ยเก้าสามแปด
นี่ครับ
บุ๊กป่ะ
ไปเรียบร้อยนะ โอเค
คาเฟ่ปิดกี่โมงคะ มีเฉพาะเครื่องดื่ม
ไป ไปเลือกที่กางเต็นท์กัน อยากว่า
เขาก็ไม่บอกนะ
ข้างล่างกางเต็นท์
บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อนี่มีร้านค้า
อ๋อขับลงข้างล่าง โอเค
โอ้ยลงเลยว้าย
ไหนอะเอาตรงไหน
เดินหาเดินดู
อ๋อจอดรถมันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วไปทางทาง
ไปดูก่อน
ยากตรงนี้
ตรงนั้นร่มรื่นดีจังเลย
ทำไมไม่มา เว้ยมาต้อนรับไม่มาตัวน้อย
พนักงานต้อนรับ ต้องเดินไปดูก่อนไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อย
จอดก่อน
เลือก
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ จอดก่อน ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าการเดินทางมาครั้งนี้ไม่ได้มาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด หมายความว่าไม่ได้มาเพื่อตั้งใจจะถ่ายทำอย่างจริงๆจังๆ เราแค่ต้องการมาพักผ่อนเท่านั้น มาหาธรรมชาติน้ำฟ้าป่าเขาและลำธารเพื่อชาร์จพลังงานให้ชีวิต อย่างที่ป้าจุ๊บพูดไว้ตอนต้นคลิปว่าแบตเหลือแค่ขีดเดียว ดังนั้นธรรมชาติคือแหล่งผลิตพลังงานชีวิตชั้นเลิศสำหรับเราและสำหรับใครหลายๆคน พลาดไม่ได้เหมือนกันกับคาเฟ่ที่มีการตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ก็เลยขอแวะเข้ามานั่งชิลๆจิบกาแฟเย็นๆ ดับร้อนในยามบ่าย ดำเนินชีวิตแบบ slow life นิ้วมือคอยสไลด์หน้าจอมือถือหาแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งเป็นแผนสำรองก่อนกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ บอกตามตรงอีกครั้ง น้อยมากที่เราจะมีโมเมนต์ในลักษณะนี้ ชิลๆ ผ่อนคลาย ปลดปล่อย และปล่อยวาง กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น และพับเก็บไว้ก่อนสำหรับเรื่องในอนาคต ส่วนวันนี้ เวลานี้ คืนนี้ และวันพรุ่งนี้ ก็ขออินกับธรรมชาติที่รายล้อมรอบตัวเราไว้ให้มากที่สุด ถึงบ้านเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน และพร้อมวนเข้าสู่รูปเดิมๆ
เออ ว่าจะซื้อขนมปังตอนเช้าใช่ปะลืม ขนมปังไอ้แถวเล็กอะเชื้อโรคมัน จัดการอยู่ในเนี้ยแหละ สาวว่าจะทำให้สวยซะหน่อย ต้นสติ๊ก ถูกและดี ทำไม่หยุดเลยนะเนี่ย มันหวังของกิน เห็ดนี่สะอาดมาก ใส่แค่นี้ก่อน ปลาเส้น แล้วก็ผักก็มีแครอทกะหล่ำหั่นฝอย เห็ดหูหนู เห็ดย่าง เนี่ยมันต้องเกรียมๆแล้วมันจะอร่อยเนี่ย แบบนี้แบบนี้ซูมลงมา close up
อื ม
zoom in เข้ามาค่ะ
ฝนมาแล้วตามคำเรียกร้อง ฝนเทลงมาแล้วครับ โอ้ย อย่างหนักครับท่านผู้ชม อย่างหนักครับท่านผู้ชม เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะฮะ รากไม้ไปหมดเลยต้นไม้ต้นนี้ หักโค่นมา ทั้งต้นเลย ทั้งต้นเลย ทีแรกว่าเราจะกางอยู่แถวนี้ แต่กางอยู่ตรงนี้ ไม่เอาเพราะว่า เรากลัวกิ่งไม้หัก หักจริงๆครับนี่หักจริงๆเลย ไปหมดเลยเต็นท์อยู่ข้างๆแต่ว่าเสียงอะไรเมื่อคืนสนั่นเลย ดินมันอุ้มน้ำมากนะ แต่แวดอีกแล้วแต่แวดอีกแล้ว เนี่ย โอ้โห อืม ตะขาบอย่างใหญ่ครับ หนีน้ำจะเข้าเต็นท์
แกไม่ใช่มาอยู่บ้านไปไหนมาบ้าง บอกไม่ได้ เพิ่งเคยลองกินเป็นครั้งแรก กินแต่ไส้กรอกอีสานที่เป็นแบบเนี้ย
นี่กำลังดูหาที่เที่ยวนะครับขากลับบ้าน
ไม่ทางกลับบ้านมันต้องไป มันจะเลยอันนี้ไปสามสิบกิโล
อ๋อสามสิบกิโลก็โอเค
ยี่สิบสามกิโล
โอเค แผนสำรองที่ได้ดูกันไว้ตั้งแต่เมื่อวาน หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส ห่างจากที่เราพักไป ยี่สิบสาม กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ที่ยังคงมีเสน่ห์และความสวยงามไว้อย่างครบถ้วนคล้ายกับแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ จนได้รับฉายาว่าแม่กำปองสอง จากข้อมูลใน Google เขาว่ากันอย่างนั้น ไอ้เราสองคนลุงป้าก็ไม่เคยมาเสียด้วย ตามเราไปเที่ยวชมด้วยกันนะครับ ขายอะไรบ้าง เออ ก็จะได้ บ้านห้วยน้ำใส ไปยังไงวะเนี่ย จอดที่นี่ เราผ่านเส้นทางความสวยงามของสองข้างทางที่มีฉากของขุนเขาสลับซับซ้อน เฉดสีเขียวสดและสีเขียวชอุ่มชุ่มน้ำฝนของต้นไม้ที่ขึ้นอยู่เต็มทั้งสองข้างทางอันคดโค้งพาเราจนมาถึง หมู่บ้านไทยรามันบ้านห้วยน้ำใสมาพร้อมๆกับเมฆฝนตามมาติดๆและคงไม่เกินครึ่งชั่วโมงคาดว่าฝนจะตกแน่นอนครับอันนี้เดาล้วนๆ หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านสุดท้ายแห่งชายแดนตะวันตกของอำเภอสวนผึ้งภายใต้วัฒนธรรมผสมผสานไทยมอญเหล่านี้เป็นเสน่ห์เชิญชวนให้ผู้คนต่างถิ่นต่างแดนได้เข้ามาสัมผัสสักครั้ง แต่วันนี้อาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างเพราะฝนที่เทลงมาชาวบ้านบอกว่าฝนตกทุกวัน ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยลง ผมอยากจะแนะนำไว้สักนิดว่าการเดินเท้าเที่ยวชมหมู่บ้านนั้นเราสามารถเห็นวิถีชีวิตของชาวมอญได้อย่างใกล้ชิดแต่ที่หมู่บ้านก็มีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคอยบริการรับส่งราคาเท่าไหร่ผมไม่ได้ถามนะครับ เสียงทักทายพร้อมรอยยิ้ม นี่คือความอบอ้อมอารีที่ชาวบ้านหยิบยื่นให้ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกดูกันหน่อยโดนัทมอญเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โดนัทมอญ ราดน้ำผึ้งด้วยนี่ ขั้นตอนสุดท้าย โอ้โห เสร็จแล้วมาวางตรง
นี่ฮะ ใหญ่ไป
หากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์วันหยุดยาวๆ ในหมู่บ้านจะมีตลาดให้นักท่องเที่ยวเดินช้อปปิ้งกัน รวมถึงของกินอร่อยๆให้เลือกซื้อหาเช่นมะม่วงกวนเมี่ยงคำกาแฟชาข้าวเหนียวขนมถ้วยหอมทอดโดนัทมอญและผลิตภัณฑ์พื้นบ้านต่างๆหรือถ้าอยากจะนอนพักในหมู่บ้านสักคืนสองคืนที่นี่ก็มีบ้านพักไว้บริการเช่นกันครับถ้าใครมีโอกาสได้เข้าพักที่นี่ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การตักบาตรของชาวมอญซึ่งจะเริ่มประมาณ แปดโมงเช้าโดยจะมีการปูเสื่อตามแนวทางเดิน ซึ่งสร้างจากไม้ไผ่เมื่อได้เวลาชาวมอญก็จะหามระฆังและตีเพื่อส่งสัญญาณจากนั้นพระสงฆ์จากสำนักสงฆ์ห้วยน้ำใสก็จะเดินเป็นแถวมาเพื่อรับบิณฑบาตจากญาติโยมและนักท่องเที่ยวและปิดท้ายด้วยนางรำของชาวมอญที่จะสร้างสีสันให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจต้องมนต์หลงเสน่ห์ของหมู่บ้านแห่งนี้ให้หวนกลับมาอีกครั้ง สายซิ่งระวังล่ม
ทริปสั้นๆ สองวันหนึ่งคืน สำหรับผมดูอาจจะน้อยไปนิด แต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเรามีความสุขกับการเดินทางที่ไหนสักแห่ง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง แล้วมันทำให้เรามีรอยยิ้มที่สุขใจ มีความสบายใจ ตอนนี้เราชาร์จแบตให้พลังงานกับชีวิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ต้องกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันอีกครั้ง แล้วพบกันอีกครั้งนะครับ ในทริปหน้า